จ๊ะเอ๋ เขาบอกซี้คนจังไร ซี้กูงาใหม่งาไหลก็ได้อารมณ์ครับผม <laughs> สวัสดีพวกมักซี้ เว้ย ซี้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นจะบอกให้ ขออนุญาตจังไรนะครับ แต่ไม่จังไรครับ ไม่ใช่ผม เขาเรียกว่าผู้บ่าวจังไรครับนะ เขาบอกอายครูไม่รู้วิชา ถ้าอายสบตาอาจจะไม่ได้เซิง รู้เรื่อง โอเคนะครับ เข้าสู่โหมดปกตินะครับ โอ้ย เป็นตัวของ เป็นอะไรก็เป็นได้ อย่าลืมเป็นตัวของตัวเองครับนะ ผมเป็นจังซี่แหละครับเนาะพี่น้อง <laughs> มักซี้มักเซิงคือหมู่เจ้านะ หมู่เจ้าบ่เว้าซื่อ ข่อยเว้ารู้เรื่อง นี่ครับเนาะ วันนี้เราจะมาใส่บ่วงนะครับ ใส่บ่วงไม่ใช่ใส่ของนะ รู้เรื่องนะ นี่ครับ พิกัดเก่า พิกัดเก่า พิกัดเดิมครับ นี่เขาเรียกว่าโรงแถวโรงใหม่นะครับนะ <coughs> ไอคอกไอแคก ไอกระดักกระดัก I love you ไปได้กับ 5 บาท 10 บาท พวกเราได้ เขาเรียกว่ามุกหยอกสาวครับเนาะ มุกเสี่ยวเสี่ยวเกี้ยวสาวครับเนาะ ซี้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นจะบอกให้ ผมเป็นคนเปิดเผยครับ เป็นอะไรก็เป็นได้ จะเป็นของตัวของตัวเอง รู้เรื่อง โอเคนะครับ เราจะมาดัก โอ้ นี่ครับ มันจะอยู่หรือไม่อยู่ผมก็ไม่รู้นะครับ มันเขาเรียกว่ามันดูยากแล้วเนาะ ฤดูนี้หนูมันก็หมดนี่ครับ เขาบอกทุกทีเลยกูข้าวหมดรวงนี่ <laughs> ต้องมาใส่หนูครับเนาะ โอ้ย หลายคนถามผมว่าตอนนี้มาบ่วงดีดหรือคนดีด มีแต่กูละสิดีดมึง รู้เรื่องนะ อย่าถามบ่อยนะ โอเคนะครับเนาะ <coughs> โอ้ย เป็นตาหม่อมแรงมาเนาะข่อยพี่น้อง โอเคนะครับ หลังแรกแหกมันจะทำ โอ้ เด็กเขาเรียกว่าบ่วงดักหนูครับ โอ้ เนี่ย ถ้าคุณคิดว่าคุณหล่อ คุณคิดว่าคุณสวย คุณทำให้มันสวยๆ มันหล่อเหมือนคุณนี่แหละ ผมคิดว่าผมหล่อนะ เพราะมันเป็นความจริง เป็นสิ่งไม่ตาย รู้เรื่อง <laughs> นะ ลูกกันล่อหากินกับหมาซี้กันแซ่บ มันเป็นอะไร มันผมไม่ได้ละ นี่ครับ เห็นอย่างนี้หน้าพี่ติดถนนลาดยางนะเขาบอก <coughs> โอ้ เป็นตาหม่อมแรงวะพี่น้อง <coughs> จะได้กับปัวนะเด้อ นี่ก็ลักษณะการใส่หนูผมนะครับ เราจะเน้นที่คลองแคบๆ นะครับ ถ้าคลองกว้างแล้วกับขึ้นรถครับ มันสวนกันมันแล่นบ่ถึง เราจะใส่ไปเลยนะ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่ของได้ทั้งเมา <laughs> อย่าลืมนะพวกเรามาใส่ด้วยกัน โอ้ย ไม่ใช่ครับนะ โอ้ยนะ เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะจะบอกให้ นี่เขาบอกว่า กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนเอาตังค์ให้ ถามว่าแก้ไหม มีน้ำเย็นๆ ไว้พา เอียงแก้มให้หอม ย้ำใจเมื่อเกิดตัณหา เปลี่ยนห้องให้มันมีค่า ให้แม่ค้ามาขายแนวแก้ เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน <laughs> ผมว่าเหนื่อยแน่นอนครับเนาะ ขนาดผมยังเหนื่อยเลย แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นจะบอกให้ สนใจหรือเปล่าผู้สาวน้อย มากัดก้อนเกลือกินด้วยกันครับ แก้ว โอ้ เป็นตาหม่อมแรงมาเนาะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ผมจะใส่แล้วนะ ถือว่าเป็นหยังนะครับเนาะ ขอให้ได้มาครับ โอ้ ถ้ามันบ่มาเนี่ย คือจั่งมันคาอยู่นี่ มันคือจะคาอยู่นี่ครับเนาะ คาอยู่ใจนี่แหม มันต้องมาครับเนาะ โอ้ย เดี๋ยว <laughs> เป็นคนมักกล้องครับ <laughs> ข้างกล้องบ่ได้ครับ <laughs> เนาะ รู้เรื่อง จุ๊บจุ๊บเบบี้ครับว่ะ โอเคนะครับ นั่นนี่เขาเรียกว่า โอ้ นี่คือป่ารุงคานะ โอ้ ไม่ใช่ป่าหญ้าคาครับนะ โอ้ย นะ แต่เนี่ยว่า โอเคนะครับ เราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ พิกัดแถวนี้เขาเรียกว่าคู เรียกว่าคู คูบอกยังไง เขาเรียกว่าคูยังวะ คูปู่คาครับเนาะ ปู่คาไปนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันขวยอะไร เฮ้ย มันขวยหนูหรือเปล่า โอ้ นี่ครับผม อ๋อ เดี๋ยว ผมจะเดินดู โอ้ย โอ้ย นั่นนั่นนั่น โอ้ย หล่อลื่น แก้ว <coughs> นี่ครับ อุยตะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันรูอะไร เฮ้ย นี่มันรูหี รูขี้ รูตีน รูดาก โอ้ มึงนะ คนจึงปึง โอ้ ไม่ ไม่ สาวน้อย ไม่ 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 โอ้ ไม่ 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 โอ้ ลักษณะนี้เป็นป่าร้อนชื้น มีหญ้าปกคลุมเยอะแยะเลย ว้าว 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 น่าจะเป็นรูแม่ฮ้างแม่หม้ายนะ มันก้นจึงปึง <laughs> มาอย่างเขา <laughs> อยากครับ อยาก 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 โอ้ นี่ก็รูนึง โอ้ ไม่ ไม่ สาวน้อย โอ้ ไม่ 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 โอ้ ลักษณะป่าหญ้ารกชื้นร้อน โอ้ ป่าทุ่งหญ้าดำขมือเลย <laughs> โอ้ย อ่ะ ผมว่าบ่มีหรอกครับเนาะ นี่ผมสังเกตแล้ว มันดูบนข้อมันน่าจะเก่าๆ นะครับเนาะ ผมว่าไม่ได้ เราไม่เป็นไร เราไม่ใส่ครับ เรามาตลกแถวนี้ก็พอนะ เขาเรียกว่าตลกบริโภคครับผม ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ เฮ้ย สีมีผมว่า โอ้ เนาะ ไม่เป็นไรครับเนาะ โอ้ นี่ก็เวลาก็ฤกษ์งามยามดีแล้ว ที่เราจะได้กลับพระนครแล้ว แล้วก็ขอตัวกลับกันเนาะ โอ้ สวัสดีผีเลียหัวครับผม